สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับ
ทำอะไรคะคุณสำเร็จตุลากันค่ะ
นวดหมูแดดเดียวครับผม
<laughs> วันนี้นวดตอนไหนเวลาไหน
วันนี้ก็
<laughs> วันนี้มานวดแต่วันเพราะเมื่อวานไม่ได้ทำเลยเนาะเมื่อวานพาคุณพ่อไปหาหมอแล้วก็ไปเฝ้าคุณพ่ออยู่โรงพยาบาลค่ะ
ผิดเวลาวันนี้
กลั วเหตุฉุกเฉินจะได้ ดูแลคุณพ่อทันเวลา พาคุณพ่อไปโรงพยาบาล ก็เลยไปเฝ้ากันทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานเฝ้าที่ไปเข้าโรงพยาบาล สำหรับการนวดหมูแดดเดียวนะคะหมู1 กิโลกรัมใส่เครื่องปรุงยังไงคะคุณฤทธิ์คะ
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลครึ่งทัพพีครับผม
เอาใส่เลยค่ะพูดไปด้วยบอก FC ไปด้วย
น้ำมันงา1 ทัพพีครับ
ใส่ทำไมคะน้ำมันงา ให้หมูนุ่มเนาะ
ต่อไปก็ ฟ้า
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับ
<laughs> จะซอสฝาเขียวหรือว่า ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะแล้วแต่
อันนี้นะน้ำปลาครึ่งทัพพีครับ ต่อไปก็สุดท้ายก็คือเป็นกระเทียมเจียวครับผม
กระเทียมสับ
กระเทียมสับครับ โอ้
<laughs>
พาคุณตาไปหาหมอ 2-3 วันแล้วก็
เบอร์กระมอน
เบอร์ก็มอดเลย
<laughs>
โอเคครับผม มาดูกันครับ
เราเป็นลูกเนาะเราก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ดูแลท่านให้ดีที่สุดตอนนี้คุมพันก็คือให้พ่อทานข้าวทานยาเที่ยงแล้วค่ะกับคุณแม่ แล้วก็มานั่งแล้วก็มานวดหมูแดดเดียวนี่ค่ะ ดูแลคุณพ่อเสร็จในภาคเที่ยงนะคะภาคบ่ายก็มาทำหมูแดดเดียวแล้วก็จะไปทำแคบหมูด้วยค่ะวันนี้ค่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้ทำแคบหมูให้กับ FC ดู ก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าติดภารกิจ ดูแลคุณพ่อค่ะ ต้องไปเฝ้าระวัง อยู่กับท่านตลอด4 ชั่วโมงอะค่ะอยู่โรงพยาบาล กลับมาถึงบ้านก็ประมาณ 5:30 เนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
เย็นเลยค่ะก็ไม่ได้ทำ ก็เช้านี้ก็เลยยังไม่ได้เห็น ทอดหมูแดดเดียวค่ะ เดี๋ยวคุมพันจะทำให้ FC ดูอยู่นะคะ วันนี้หมูแดดเดียวอาจจะ ดูก่อนอาจจะออก2 คลิป เผื่อภูมิพันธ์ได้ทอดให้ FC ดูค่ะวันนี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่มี ทอดหมูแดดเดียวเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สำหรับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ก็นำเสนอหลายประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นที่ 1 ก็คือในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน 3 เดือนค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ของคุณพ่อง่ามชมชื่น ณ เวลานี้ก็ถึง EP ที่ 491 แล้วค่ะ 491 เดี๋ยวครูพันธุ์จะอัปโหลดให้กับ FC ดูนะคะครูพันธุ์เพิ่งไปถ่ายคุณพ่อสานตะกร้ามาค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกินค่ะ พอมีพออยู่พอกิน การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องบ่ทันได้ไปเบิ่งโดนแล้วเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ <laughs> อ้อยจักสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะพี่น้อง คือช่วงตั้งแต่ไปนอนโรงพยาบาลไปเฝ้าคุณพ่อ ก็ยาวมาเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปดูอ้อยดูมันเลยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ก็คงไม่งามหรอกมัน เพราะว่ายังไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยใส่อะไร ยังไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็ตามสภาพไปก่อนค่ะ แล้วก็การปลูกผัก เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบค่ะ ครอบครัวครูพันธุ์ อยู่ที่นา แล้วก็ปลูกผักหลายอย่างค่ะ ผักครูพันธุ์ก็ซื้อจากพี่สาวน้องสาว มาทำคลิปให้กับ FC ดูค่ะ เป็นการอัดยายซื้อขนมยาย แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลจุนเจือกันในครอบครัว พี่สาวน้องสาวก็ดีใจมีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวครูพันธุ์ก็ได้อุดหนุนพี่สาวน้องสาวค่ะ แทนที่ครูพันธุ์จะได้ไปซื้อผักที่ตลาดครูพันธุ์ก็ซื้อผักจากพี่ๆน้องๆเนี่ยค่ะ ก็ให้มีรายได้ แล้วก็ให้กำลังใจพี่สาวน้องสาวด้วยค่ะ ที่ ปลูกผักรดน้ำด้วยความยากลำบากค่ะ ก็ต้องมี รายได้ จะได้มีความสุขใจด้วยค่ะ ชีวิตหลังเกษียณนะคะครูพันธุ์เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะคะ ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยนะคะ ตามหลักเกณฑ์ว.13 เชิงประจักษ์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ถึงปีพุทธศักราช 2567 ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทย 9 ปีเต็มค่ะ จนถึงวันเกษียณ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตราชการนะคะครูพันธ์ก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะสำหรับที่จะ อยากจะมีความก้าวหน้าในวิชาชีพนะคะเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น นะก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองคือตัวครูผู้สอนนะคะเราจะต้อง มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีจิตวิญญาณในความเป็นครูสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถคิดสร้างสรรค์พัฒนาสื่อนวัตกรรม อย่าไปลอกผลงานคนอื่นนะคะผิดวินัยนะคะ ผิดวินัย เราต้อง คิดสร้างสรรค์พัฒนาสื่อนวัตกรรมด้วยตนเองนะคะ สำหรับคนที่ส่งวPA นะคะที่เลื่อนวิทยาฐานะเป็นชำนาญการพิเศษหรือว่าเชี่ยวชาญนะคะ ก็ต้องสร้างและพัฒนาสื่อในการแก้ปัญหาผู้เรียนด้วยตนเองนะด้วยตนเองห้ามไปคัดลอกผลงานผู้อื่นมาโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ากรรมการที่ประเมินนะคะท่านก็จะมีความรู้ความสามารถมากนะคะท่านจะรู้เลยว่าผลงานชิ้นใดที่อาจจะเป็นคัดลอกมานะคะเพราะนั้นเพื่อป้องกันความเสี่ยง ทำด้วยตนเองเลยค่ะเราก็ ไม่มีอะไรที่ผิดที่ถูกเราก็ลองผิดลองถูกเราก็คิดค้นสืบค้น ศึกษาค้นคว้า นะมีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะเลยค่ะในการสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม นะเราก็จะได้มีความรู้ความสามารถแล้วก็ เราจะได้เป็นครูคุณภาพนะคะ เราสอนนักเรียนนักเรียนก็จะมีความสามารถเหมือนกันค่ะอ่านออกเขียนได้ คุณภาพครูดูที่คุณภาพเด็กนะเพราะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ช่วยเหลือตนเองนะคะช่วยเหลือตนเอง อย่าไปนำผลงานของคนอื่นมาเสนอขอเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะครูพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้การทำงานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความเพียร นะเราจะต้องมีความเพียรพยายาม รักในงานที่ทำ รักในงานที่ทำ พอใจในงานที่ทำ นะคะแล้วก็มีความเพียร มีความวิริยะอุตสาหะ นะใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่นะคะฉันทะ ฉันทะก็คือความพอใจความรักความพอใจในงานที่ทำนะที่จะทำงาน นะวิริยะก็คือความเพียรพยายาม นะเมื่อเราทำงานแล้วเราต้องมีความเพียรพยายามให้ประสบความสำเร็จ จิตตะ ก็คือจดจ่ออยู่กับงานที่ทำก็คือมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้เสร็จนะทำให้เสร็จแล้วสุดท้าย วิมังสาก็คือคิดไตร่ตรองดูว่าเอ๊ะงานที่เราทำมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมมันติดขัดตรงไหนอะไรยังไงแก้ปัญหาแล้วก็แก้ไขพัฒนางานให้มีคุณภาพนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ ทุกงานทุกอาชีพที่สุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันครูพันธ์รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธ์แล้วก็มาติดตามมากดไลค์กดแชร์ ครูพันธ์ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงครูพันธ์เองนะคะครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเอง นะก็ฟังบ่อยๆซ้ำๆนะคะจะได้จำได้เพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจแล้วก็ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะสามารถที่นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้นะคะ เพลง วันนี้จะร้องเพลง อักษรนำค่ะ จะรับฟังได้เลยค่ะ มาเรียนคำอักษรนำมองหน้านุ่นนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครัน คลื่นเครงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมองหน้านุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครัน คลื่นเครงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี จบลงไปแล้วค่ะเพลงอักษรนำค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะ อักษรอนำยอนะอักษรอนำยอมีอยู่4ตัวยาอยู่อย่างอยากอยอาหยาหยาไม่เอกยาอยอาหยาหยางอหยางยางไม่เอกอย่างอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่อยอาหยาหยากออยากยาอยู่อย่างอยาก นะคะการเขียนคำอ่านอักษรนำจะเขียนเหมือนคำเขียนเลยจะเขียนเหมือนคำศัพท์เลยนะคะ คำว่าอยากก็คำอ่านก็เขียนคำว่าอยากเหมือนกันอยอาหยาหยากออยาก นะเขียนคำอ่านกับคำเขียนจะเหมือนกันนะคะถ้าเป็นคำที่มีอักษรนำขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะการที่นักเรียนจะอ่านออกเขียนได้ขึ้นอยู่กับตัวครูผู้สอนนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวครูผู้สอนอย่าไปโทษนักเรียนนะคะว่านักเรียนมี สติปัญญาเรียนการเรียนรู้ช้าอย่าไปโทษนักเรียนให้มาดูที่ตัวเรามาปรับปรุงพัฒนาที่ตัวครูตัวตนเองนั่นแหละค่ะ มาดูว่าเอ๊ะเทคนิคการสอนเราดีหรือยังแผนการสอนเราเน้น Active Learning ไหม แล้วก็สื่อนวัตกรรมที่เราจัดทำสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่เราสอนในชั่วโมงนั้นไหม นะเราก็มาวิเคราะห์ตัวเราเองแล้วก็เครื่องมือวัดและประเมินผล สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้หรือไม่สามารถที่จะวัดผู้เรียนได้ตามจุดประสงค์หรือไม่นะคะ แล้วก็การบริหารจัดการชั้นเรียนเราดูแลเด็กทั่วถึงไหมเราได้มีการ ให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มไหมนะคะการให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มแต่ละกลุ่มต้องมีเด็กเก่งปานกลางอ่อน อยู่ด้วยกันนะคะเด็กเก่งจะได้ช่วยเหลือเด็กอ่อนเด็กอ่อนก็จะได้ไม่มีปมด้อยนะเขาจะมีความสุขในการทำงานเพราะว่าเราเห็นคุณค่าครูต้องเห็นคุณค่านักเรียนทุกคนโดยเสมอภาค นะรักเอาใจใส่ดูแลนักเรียนดูแลใจนักเรียนด้วยนักเรียนจะมีความสุขในการเรียนนักเรียนจะอยากมาเรียนเพราะว่าอยากมาพบครูอยากมาเจอครู อย่าไปแยกเด็กเรียนรู้ช้าไปนั่งต่างหากหรือว่าแยกให้ทำกิจกรรมแตกต่างจากเพื่อนมากนักก็คือเขาจะมีปมด้อยนะคะเขาก็จะไม่สบายใจไม่อยากมาโรงเรียน แล้วการบ้านก็อย่าไปให้เยอะ นะให้นักเรียนไปฝึกอ่านเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆเพื่อไม่ให้ลืมในเรื่องของการอ่านนะคะอย่าให้นักเรียนเขียนเยอะนะคะนักเรียนจะเหนื่อยเพราะว่าเราสอนที่โรงเรียนสอนที่นักเรียนสอนที่โรงเรียนค่ะสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถเลยสอนเต็มที่เลยค่ะถึงเวลาเลิกก็ปล่อยนักเรียนกลับบ้านนะตามเวลาที่กำหนดเราไม่ต้องสอนต่อถ้าสอนต่อเด็กเหนื่อยล้าสมองเด็กเหนื่อยล้าเด็กไม่อยากเรียนแล้ว นะเหมือนเราเหมือนกันนะคะสอนทั้งวันก็ไม่อยากจะสอนต่อแล้วอยากจะพัก นั่นแหละค่ะต้องดูแลใจนักเรียนด้วยเขาจะได้มีเวลาพักผ่อนตอนกลางคืนเขาจะได้รีแลกซ์บ้างเขาจะได้มีความสุขได้นอนแต่หัวค่ำนะคะถ้าการบ้านเยอะๆเนี่ยกว่าการบ้านจะเสร็จนะ เด็กก็ทำจนดึกดื่นเที่ยงคืนบางทีก็ให้ผู้ปกครองเขียนให้ ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่เกิดประโยชน์กับผู้เรียนนะเพราะนั้นก็ ต้อง ให้ การบ้านก็คือให้นิดให้น้อยๆนะคะให้เขาไปฝึกอ่านเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆก็พอ ถ้าเด็กเขียนไม่ได้ให้จับมือเขียนนะคะป.1 ถ้าเด็กถนัดซ้ายก็ให้เขาเขียนด้านซ้ายเลยจะไปบังคับให้เขียนด้านขวาเขาจะติดอ่างนะคะ แล้วก็ เด็กที่ไม่ได้ผ่านอนุบาลมาจับมือเขียนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ2 สัปดาห์แรกในการสอนป.1 ต้องปรับพื้นฐานครูต้องเขียนพยัญชนะให้นักเรียนคัดตาม พยัญชนะตัวละ1หน้าเลยนะคะคัดตามแล้วก็บอก step การลากว่าลากจากหัวไปหาหางแต่ละตัวลากกี่ step ลากกี่ครั้ง นะนักเรียนก็จะเขียนพยัญชนะได้ถูกต้องตามรูปแบบเพราะว่าการอ่านและเขียนพยัญชนะเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้นะก่อนที่เราจะไปผสมคำสระเสียงยาวเสียงสั้นอะไรเนี่ยค่ะพยัญชนะเสียงพยัญชนะแล้วก็การเขียนพยัญชนะจะต้องถูกต้องตามรูปแบบก่อนนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะสู้ๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ